ลองจินตนาการถึงภาพฝันที่เป็นจริงดูสักครั้ง วันที่ทุกสิ่งที่คุณเคยปรารถนาถูกนำมากองไว้ตรงหน้า บ้านหลังงาม รถคันหรู ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ทุกคนยอมรับ คนรักในอุดมคติ สุขภาพที่แข็งแรง และเงินทองมากมาย พอที่จะไม่ต้องกังวลถึงวันพรุ่งนี้อีกต่อไป เสียงปรบมือดังก้องกังวาน ทุกสายตาจับจ้องมาที่คุณด้วยความชื่นชม โลกทั้งใบดูเหมือนจะโค้งคำนับให้กับความสำเร็จของคุณ คำถามคือ ในวินาทีนั้น บนยอดเขาสูงสุดของความปรารถนา คุณจะพบกับความสุขอันเป็นนิรันดร์จริงหรือ หรือเป็นเพียงภาพฉากสุดท้ายของละคร ก่อนที่ความรู้สึกอันแปลกประหลาดจะค่อยๆ คืบคลานเข้ามาในใจ ความเงียบงันหลังงานเลิกรา ความว่างเปล่าในสนามรบที่ไร้ซึ่งคู่ต่อสู้ให้เอาชนะอีกต่อไป ลองนึกถึงสิ่งที่ปรารถนาที่สุดในตอนนี้สิ หากได้มันมาในวินาทีนี้จริงๆ ความสุขนั้นจะอยู่กับเรานานแค่ไหน 1 ชั่วโมง 1 วัน 1 สัปดาห์ ไม่นานนัก เราจะเริ่มคุ้นชินกับมัน แล้วสายตาก็จะเริ่มสอดส่าย หาสิ่งต่อไปที่จะมาเติมเต็มเราได้อีกครั้ง เพราะธรรมชาติของความปรารถนานั้นเหมือนการดื่มน้ำทะเล ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย เราไล่ตามภาพลวงตาที่ปลายขอบฟ้า เมื่อไปถึงก็พบว่าขอบฟ้าได้ขยับหนีเราออกไปอีกแล้ว เราไม่ได้ทุกข์เพราะยังไม่ได้ แต่เราทุกข์เพราะกลไกของการอยากได้ มันทำงานอยู่เสมอ กลไกที่ว่านี้ทำงานอย่างไร มันคือวงจรที่ไม่เคยหลับไหล เมื่อได้ครอบครองสิ่งหนึ่ง ความตื่นเต้นยินดีจะพุ่งขึ้นสูงสุดเพียงชั่วครู่ แล้วกราฟความสุขก็จะค่อยๆดิ่งลงสู่ระดับปกติอย่างรวดเร็ว ความพิเศษกลายเป็นความธรรมดา และเมื่อนั้นเองที่ความอยากตัวใหม่จะถือกำเนิดขึ้น มันกระซิบข้างหูเราว่า แค่นี้ยังไม่พอ มันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ เราจึงเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ ไล่ล่าเป้าหมายที่ใหญ่กว่า สูงกว่า และท้าทายกว่าเดิม บ้าน รถ ชื่อเสียง การยอมรับ มันคือขั้นบันไดที่ไม่สิ้นสุด เราปีนจากขั้นหนึ่งไปสู่อีกขั้น ด้วยความหวังว่าขั้นบนสุดจะมีรางวัลรออยู่ แต่เราไม่เคยถามตัวเองเลยว่า บันไดนี้ทอดไปสู่ที่ใด ความอยากได้สิ่งต่อไปที่ผุดขึ้นมาไม่หยุดหย่อน มันมาจากไหน ใครกันคือผู้อยากที่ไม่เคยพอใจ มันคือเสียงของตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นจากความขาดแคลน เป็นตัวตนที่เชื่อว่า ตัวตนจะสมบูรณ์แบบได้ ก็ต่อเมื่อมีสิ่งภายนอกมาเติมเต็ม แต่เพราะสิ่งภายนอกไม่เคยคงทนถาวร ตัวตนนี้จึงต้องวิ่งหาหลักประกันใหม่ๆ อยู่เสมอไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ความทุกข์จึงไม่ได้อยู่ที่เป้าหมายที่เราไปไม่ถึง แต่อยู่ที่การต้องวิ่งไปข้างหน้าตลอดเวลานี่เอง และในดินแดนแห่งการมีทุกอย่างนั้น ก็มีความทุกข์ในรูปแบบที่ลึกซึ้งยิ่งกว่ารออยู่ นั่นคือความทุกข์ของการกลัวที่จะสูญเสีย เมื่อเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไร เราก็ไม่มีอะไรให้ต้องกังวล แต่เมื่อเราได้ครอบครองทุกสิ่งอันเป็นที่รักแล้ว หัวใจของเราจะถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น เราจะกลายเป็นทาสของสิ่งที่เราเป็นเจ้าของ เราจะใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดระแวง กลัวว่าความสำเร็จจะพังทลาย กลัวว่าคนรักจะจากไป กลัวว่าทรัพย์สมบัติจะสูญหาย มันคือความรู้สึกเหมือนการกำทรายไว้ในมือแน่น ยิ่งกำแน่นเท่าไหร่ทรายก็ยิ่งร่วงหล่นจากง่ามนิ้วเร็วขึ้นเท่านั้น ความสุขที่เคยได้รับจากการครอบครอง บัดนี้ได้แปลเปลี่ยนเป็นความกังวลที่กัดกินใจอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ระหว่างความทุกข์ของการไม่มี กับความทุกข์ของการกลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่มี แบบไหนที่กัดกินใจเราลึกกว่ากัน เราหนีจากความร้อนของทะเลทรายแห่งความขาดแคลน เพียงเพื่อมาพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในคุกทองคำแห่งความยึดมั่นถือมั่น เราได้ทุกอย่างมาครอบครอง แต่กลับสูญเสียอิสรภาพทางใจไปจนหมดสิ้น ถ้าเช่นนั้น ความเต็มเปี่ยมที่แท้จริง ซ่อนอยู่ที่ไหน หากไม่ใช่การเติมโลกภายนอกเข้ามา แล้วมันคืออะไร คำตอบอาจเรียบง่ายจนน่าประหลาดใจ มันคือการเปลี่ยนทิศทางการเดินทาง จากการวิ่งไล่ตามข้างนอก หันกลับเข้ามาสำรวจข้างใน ค้นพบตาน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้ง ซึ่งมีอยู่แล้วในใจของทุกคน มันคือความสุขจากการเป็น ไม่ใช่ความสุขจากการมี ความสุขจากการตระหนักรู้ในลมหายใจที่เข้าออก การรับรู้ถึงความอุ่นของแสงแดดที่กระทบผิว หรือการชื่นชมความงามของดอกไม้เพียงหนึ่งดอก โดยไม่คิดจะเด็ดมันมาเป็นเจ้าของ เมื่อเราหยุดวิ่ง เราจะเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เราจะเห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา อนิจจัง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ความกลัวที่จะสูญเสียก็จะเบาบางลง จะเป็นไปได้ไหมว่า ความเต็มเปี่ยมที่แท้จริง ไม่ใช่การเติมทุกอย่างลงในตัวเรา แต่คือการตระหนักว่า เราไม่เคยว่างเปล่าตั้งแต่แรก จิตที่สงบและปล่อยวาง คือภาชนะที่เต็มเปี่ยมอยู่เสมอ โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดจากภายนอก ความสุขสูงสุดจึงไม่ใช่การได้ทุกอย่างที่อยากได้ แต่คือการไปถึงจุดที่ไม่ต้องการอะไรอีกเลย เพราะได้ค้นพบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายในใจตัวเองแล้ว ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน